สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับงานฝีมือง่ายๆโดยยายจ๋าพาเพลิน วันนี้นะคะยายจ๋ามาชวนถักกระเป๋าไว้สำหรับใส่มือถือนะคะ ด้วยแบบที่ง่ายๆนะคะ เน้นสีสันของไหมนะคะ ลายง่ายมากค่ะ ขนาดของกระเป๋านะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วมีขนาดอยู่ที่ เก้าคูณสิบแปด เซนค่ะ ถ้ามือถือของเพื่อนๆ ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ขยายขนาดของโซ่ได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนที่ต้องการให้มีสายนะคะ ก็ถักสายติดได้เลย ทั้งสองข้างหรือจะข้างเดียวนะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่ยายจ๋าใช้ในวันนี้นะคะ ยายจ๋าเปลี่ยนมาใช้เป็นเชือกเอ็นนิ่มนะคะ ลักษณะก็คือเหมือนเส้นเอ็นค่ะ แต่ว่าเขามีความนิ่มนะคะ แล้วก็มีความลื่นค่ะ มีความเงา ถักออกมาแล้วสวยค่ะ เข็มที่ใช้นะคะเป็นเบอร์สามมาเริ่มต้นกันค่ะ ถ้าต้องการไซส์เดียวกับยายจ๋านะคะ ก็เริ่มต้นที่เท่ากันเลยนะคะ ขึ้นต้นที่โซ่จำนวน สามสิบหก โซ่ค่ะเมื่อได้โซ่ยาว สามสิบหก โซ่แล้วนะคะ ก็มาถักก้นกระเป๋ากันค่ะ ถักลาย X ธรรมดานะคะ ในโซ่ที่สองนะคะ นับจากหัวเข็ม ถักย้อนกลับมาถึงจุดเริ่มต้นค่ะ ในหลักที่หนึ่งนะคะเมื่อถักมาถึงจุดหลักที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ เพื่อให้งานโค้งกลับไปอีกด้านหนึ่ง เราถัก X สามครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ถัก X นะคะ ถัก X ตามปกติได้เลยค่ะ หลักละ X นะคะ ถัก X ย้อนกลับมาค่ะ ในขณะที่ถัก X นะคะ ย้อนกลับมาก็ให้เก็บปลาย ปลายไหมไว้ข้างในพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะพอมาถึงหลักสุดท้ายของอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ถัก X จำนวนสองครั้งลงในหลักสุดท้ายนี้นะคะ ซึ่งเมื่อรวมกับหลัก หลักแรกที่เราถัก X ไว้แล้วนะคะ ก็จะทำให้หลักสุดท้ายตรงนี้เป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ เหมือนกันกับมุมที่ผ่านมานะคะ ก็คือตรงมุมเราจะเป็นที่ช่องโซ่สุดท้ายของมุมนะคะ ก็คือมีลาย X อยู่ สาม เอ็กซ์ นะคะ ในหลักเดียวกัน แค่นั้นเองค่ะ หลักการถักก้นกระเป๋านะคะ ต่อไปขึ้น ขึ้นอีกแถวหนึ่งนะคะ ขึ้นเริ่มต้นด้วยโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ให้ถัก X ให้ถัก X วนไปให้รอบนะคะ จนจบแถวค่ะ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะเมื่อเราจบแถวที่สอง ก็ให้เลื่อนห่วงจบแถวนะคะ ให้เลื่อนห่วงจบแถวกับหลักแรก เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาเริ่มถักลายนะคะ ลายกระเป๋านะ ลักษณะของก้นนะคะ กับ X แถวแรกออกมา ก็จะเห็นเป็นทรงก้นกระเป๋าแล้วนะคะทีนี้มาเริ่มต้นถักลายค่ะ ให้เริ่มต้นถักที่โซ่หนึ่งนะคะ ขึ้นต้นโซ่หนึ่ง ลายที่ถักจะเป็นลาย X นะคะ เสร็จแล้วให้ถัก X ลงในหลักแรกค่ะ ถักบนหลักนะคะ ต่อไปหลักที่สองค่ะ ก็เป็นลาย X นะคะ แต่เราจะแทงลงไปที่ ที่ฐานของของหลักนะคะ แทงลงไปที่ฐานของหลักนะคะ ช่องข้างล่างนะคะ ไม่แทงข้างบนโซ่นะคะ เป็นลาย X ยาวนะคะ เรียก X ยาวนะคะ สลับกันค่ะ แทงปกติค่ะ เป็น X สั้นนะคะ ต่อไปก็เป็น X ยาวค่ะ แล้วก็เป็น X สั้นนะคะ เราก็จะเห็นลายเขานูนขึ้นมานิดนึงค่ะ ในขาที่เป็น X ยาวนะคะ ก็จะถักสลับกันแบบนี้นะคะ X สั้นและ X ยาวนะคะ จะถักลายนี้ไปตลอดทั้งแถวนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีเรื่องของการเปลี่ยนสีใหม่เท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เมื่อมาถึงตอนจบแถวแรกนะคะ มาดูแถวแรกนะคะ ตอนจบลาย จะไม่มีการเลื่อนห่วงจบแถวนะคะ ยายจ๋าจะใช้วิธีถักลายให้ต่อเนื่องวนกันไปเลยนะคะ ไม่ให้มีรอยต่อนะคะ เพื่อนๆถักเสร็จแล้วก็ดูนะคะว่าเราควรที่จะลงลาย X สั้นหรือว่า X ยาวนะคะ ก็ดูของถักดูของหลักที่ผ่านมานะคะ ว่าเขาเป็น X สั้นหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาเป็น X สั้นอยู่นะคะ เราก็จะถัก X ยาวลงบนหลักนั้นค่ะ ถักต่อเนื่องไปเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเลื่อนห่วงจบแถวนะ เลื่อนห่วงจบแถวแล้วจะไม่สวยค่ะ เราก็ถักเป็น X ยาวลงไปบน X สั้นของแถวที่ผ่านมานะคะแล้วหลักถัดไปเป็น X ยาวถูกไหมคะ อันนี้เราก็จะทำเป็น X สั้นค่ะ แล้วก็เป็น X ยาวนะคะ พอเราเริ่มต้นหลักแรกได้แล้วต่อไปก็ถักสลับกันตามปกติ ลายเขาก็จะลงล็อกของเขาเองนะคะ ต้องถักไปอีกสัก สองสาม แถวนะคะ แล้วถึงจะเห็นลายชัดเจนขึ้นนะคะ สำหรับมือใหม่หัดถักนะคะ ยายจ๋ายังไม่แนะนำให้ใช้เชือกเอ็นนิ่มตัวนี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างลื่นค่ะ น่าจะยังถักไม่ได้นะคะ ขอแนะนำให้ใช้เป็นตัวคอตตอนนะคะ หรือไม่ก็เป็นไหมพรมธรรมดานะคะ ฝึกถักไปก่อนนะคะ เราก็ถักไปนะคะ ในส่วนของ ลายนะคะ ก็จะถักไป ที่ความสูง ประมาณนี้นะคะ ยายจ๋าถักขึ้นมาประมาณ ห้าแถวค่ะ ก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ขอเล่นสีนะคะ เป็นสีเหลืองมาสลับกับ สีเขียวนะคะ สลับ มาดูวิธีการเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เรามีสองห่วงค้างไว้ในเข็มนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำสีไหมสีใหม่นะคะ เกี่ยวผ่านมานะคะ ก็จะเป็นหลักแรกของสีใหม่นะคะ เสร็จแล้วถ้าเรายังไม่ ถ้าเราจะใช้สีสลับกันเรายังไม่ตัดสีเขียวออกนะคะ เราจะเก็บไว้นะคะ ค้างไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักสลับสีนะคะ แล้วเราก็ลงลายตามปกติได้เลยค่ะ ก็คือ X สั้นกับ X ยาวนะคะ ลงให้ตรงล็อกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆลงไม่ลงไม่ลงล็อกลายเขาก็จะ ไม่เห็นลายที่ชัดเจนนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเล่นเล่นสีนะคะ ก็ถักสีเดียวทั้งใบก็ได้ค่ะ เขาก็จะเห็นเป็นลายชัดเจนนะคะ แต่ยายจ๋าอยากให้ดูวิธีการ สลับสีใหม่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเก็บปลายไหมของสีใหม่ไปเลยนะคะ ในขณะที่ถักนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเก็บปลายไหมทีหลังนะคะ มาดูตอนที่เราจบสีเหลืองนะคะ ยายจ๋าจะขอถักสลับสีนะคะ พอเราจบสีเหลืองแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ เราก็ดูล็อกให้ดีนะคะ ว่าเราถักจนถึงหลักสุดท้ายหรือยังนะคะ ก็คือถักให้เป็นสีเหลืองให้หมดนะคะ ในแถวที่เป็นสีเหลือง เมื่อเสร็จแล้วหลักสุดท้ายนะคะ ค้างไว้สอง สองห่วงในเข็มนะคะ แล้วเราก็จับไหมสีเขียวนะคะ สลับขึ้นมา เราก็เกี่ยวไหมสีเขียวผ่านสองห่วงที่ค้างอยู่ในเข็มค่ะ แล้วเราก็เริ่มต้นถักด้วยสีเขียวนะคะ ตามผังลายนะคะ ตามล็อกลายลงไปได้เลยค่ะ ก็คือถ้าเป็น X ยาวเราก็ทำ X สั้นค่ะ สลับกันไปนะคะ บนหลัก X สั้นเราก็จะทำ X ยาวค่ะ ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ หัดทำฝึกทำตรงการสลับสีไหมค่ะ เมื่อเข้าใจแล้วต่อไปก็สบายแล้วค่ะ เราก็สามารถถักสลับสียังไงก็ได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ถ้ารับชมมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าชอบนะคะ ยายจ๋ารบกวนกดไลค์นะคะ กดแชร์ ให้ช่องยายจ๋าพาเพลินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนไปนะคะ เมื่อยายจ๋าลงคลิปใหม่นะคะ เราก็ถักสลับสีแบบนี้ไปนะคะ ยายจ๋าจะถักสลับสี พอเขียวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสลับเป็นสีเหลือง อีกหนึ่งแถวนะคะ สำหรับสีเหลือง การสลับสีแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าต้องการให้สลับสีเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะคะว่าถ้าสลับหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ก็ลักษณะการเปลี่ยนใหม่นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีเขียวแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ เมื่อเขียวจบแถวเราก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ถักตามผังลายได้เลย เช็คลายให้ให้แน่ใจนะคะว่า เราลงล็อกลายถูกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวลายเขาไม่สวยนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าก็จะถักสลับสีเขียวนะคะ ขึ้นมานี่นะคะ อีกประมาณสามแถวค่ะ ก็คือสีเหลืองเนี่ยถัก เหลืองเขียวเหลืองนะคะ เหลืองเขียวเหลืองแล้วก็สลับเป็นเขียว สามแถว เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ อีกหนึ่งช่วงนะคะ จะทำสองช่วงลายค่ะ ก็จะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ กับ ที่ทำมาแล้วนะคะ ก็คือทำสีเหลืองสลับกับสีเขียว นะคะ เพื่อนๆก็ถักสลับตามชอบเลยค่ะ หลักการเหมือนกันเลยนะคะ ในการเปลี่ยนสีไหม ก็คือค้างไหมไว้สองห่วงในเข็ม แล้วก็ พัน พันหัวเข็มด้วยไหมสีใหม่นะคะ แล้วก็เริ่มถักลายไปได้เลยตามปกติค่ะ ค่ะ ยายจ๋าก็จะถักแบบนี้นะคะ เหลืองเขียวเหลืองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เหลืองเขียวเหลือง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวล็อก เอ่อ ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวยาวไปจนจบงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ถักนะคะ ไปจนได้ความสูง ที่เราต้องการเลยนะคะ มาดูค่ะ เมื่อถักมาได้ความสูงที่เราต้องการแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยยายจ๋าจะติดกระดุมไว้เลยนะคะ เรามาดูค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ จะไม่ติดก็ได้นะคะ ถ้าใช้เป็นเอ็นนิ่มตัวนี้ เพราะว่าค่อนข้างแน่นค่ะ ที่เราติดกระดุมหรือลูกปัดไว้ก่อนก็เพื่อว่าเราจะได้ถักสายนะคะ สายโซ่ยาวแค่ไหนได้พอดีเลยนะคะ เราก็ถักลายมาจนถึงจุดที่ ตรงกับ กระดุมนะคะ เราก็ถักโซ่ไปค่ะ ให้ความยาว พอดีกับกระดุมนะคะ เมื่อ เกี่ยวนะคะ เราก็จะถักไป จนถึง ด้านข้างนะคะ เป็นหลักสุดท้ายอยู่ที่ด้านข้างนะคะ ยายจ๋าขอฝากช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งค่ะ มีคลิปหลายคลิปแล้วนะคะ อยู่ในช่องค่ะ เพื่อนดูคลิปนี้จบแล้วมีเวลาว่างนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของยายจ๋าได้เลยนะ มีหลายรูปแบบนะคะ ถ้าคนชอบแนวกระเป๋าก็มีหลายแบบค่ะ กระเป๋าทั้งใบเล็กใบใหญ่ขนาดกลางนะคะ หรือชอบแนวของจุกจิกจุกจิกเล็กๆน่ารักนะคะ ไว้สำหรับห้อยกระเป๋าหรือว่าของใช้อะไรนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ มีอยู่หลายแบบทีเดียวเชียวค่ะ เราก็มาถึงหลักสุดท้ายแล้วเราก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ ใกล้จะจบแล้วค่ะสำหรับผลงานชิ้นนี้นะคะ หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะ ยังไงยายจ๋าก็ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะ มาดูตอนจบค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ปกติที่เคยทำไว้นะคะ เวลาจบนะคะ ถ้าเราต้องการให้โซ่เขาต่อเนื่องกันนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการเก็บแบบนี้นะคะ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นเข็ม หรือถ้าเพื่อนๆมีเข็มช่วยเย็บก็ใช้เข็มได้นี่ยายจ๋าจะใช้เข็ม เข็ม crochet หัวเล็กมาช่วยเก็บแทนนะคะ เราก็ทำแบบนี้ก็คือแทน เราจะแทน เอ่อ ลงไปบนโซ่สุดท้ายนะคะ เพื่อให้ให้เขาเป็นโซ่ทับกันนะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็เป็นโซ่ต่อเนื่องกันเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็เก็บปลายไหมไว้ข้างในตัวกระเป๋าได้เลยนะคะอันนี้เก็บได้เองเลยนะคะ ยายจ๋าไม่ทำให้ดูนะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ยายจ๋าขอฝากไว้ด้วยนะ สำหรับกระเป๋าใส่มือถือนะคะ อันนี้ใช้เชือกเอ็นนิ่มถักนะคะ ใช้ไหมไม่เยอะค่ะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆมีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วก็หยิบมาถักได้เลยค่ะ สีตามชอบนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย